ทำกินกับแม่แก้วสวัสดีค่ะ คลิปนี้แม่แก้วชวนทำเมนูกุ้งชุบแป้งทอด เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ เริ่มจากบั้งกุ้ง ดัดกุ้งให้ตัวตรง นำไม้มาเสียบกุ้ง ตีไข่ขาวไข่แดงให้เข้ากัน ใส่แป้งทอดกรอบ ผสมส่วนผสมให้เข้ากัน นำกุ้งที่เสียบไม้ไปคลุกแป้งทอดกรอบแห้ง นำมาคลุกกับไข่ที่ผสมแป้งทอดกรอบ และนำไปคลุกเกล็ดขนมปัง จากนั้นนำไปทอดในน้ำมัน ให้มีลักษณะเหลืองกรอบน่ารับประทาน เมื่อสุกตามต้องการแล้ว ตักขึ้นสะเด็ดน้ำมัน เสร็จแล้วค่ะกับเมนูกุ้งชุบแป้งทอด แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ทำกินกับแม่แก้ว สวัสดีค่ะ